เฮ้ ปิดไฟแล้วอ่ะ เขา ให้เราไปละ <laughs> ปิดไฟแล้วค่ะ ก็เคลียร์รถเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ อะไรลูก แม่จะขยะไปทิ้ง ก่อนกลับบ้านเราก็จะแวะเติมน้ำมันนิดนึงนะคะ วันนี้คิดว่าจะเติมสัก500น่าจะวิ่งได้อยู่ประมาณสัก3เที่ยว แล้วก็จะฟังเพลงเพลินๆไปด้วย ก็จอดเติมน้ำมันก่อนนะคะ ตอนนี้ 91 400 จะได้ครึ่งถังหรือไม่ ว้าว ครึ่งถังไหมเนี่ย กระเป๋าเสื้อผ้ารกมากเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ 400 ก็ได้ครึ่งถังพอดีเลย กลับบ้านกัน ก็แวะเติมลมรถก่อนนะ ล้อหน้า35ตอนนี้ก็ฝนตกเนาะ ก็จัดกินข้าว นั่งเอางานออกจากกล้อง อีกทีหนึ่งแล้วก็เอามาตัด เอาเก็บไว้ก่อน แต่ว่ายังไม่ได้ตัด เพราะว่าบางทียังไม่มีเวลา บางทีแบบไปถึงดึกอะไรอย่างเงี้ย เราค่อยมานั่งตัดอีกทีหนึ่งเนาะ อาจจะได้เจอคลิปเร็วๆนี้แหละ ในคลิป vlog สั้นๆพอ ไม่ได้แบบว่าถ่ายออกมาเยอะ หรือว่าเก็บอะไรมาเยอะ บางทีอะไรที่เราถ่ายได้เราก็ถ่าย บางทีที่เราถ่ายไม่ได้ เราก็จะไม่ถ่ายออกมานะคะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งเนาะ งานนะ ก็จะอยู่ในเครื่องนี้หมดเลย ที่เตรียมจะตัดนะทุกคนเราก็จะเก็บไว้ ในนี้หมดเลย น่าจะมีอยู่2คลิปได้นะคะ ก็จะเก็บไว้ในกระเป๋าไม่ได้ใช้ ถ้ามาถึงบ้านจะค่อยแกะออกมา ใช้อีกทีนึง ทุกคนได้ผ้าปูน้องเขามาใหม่ น่ารักมากๆเลยเป็นลายหมี ซื้อมาเมตรละ25 บาทเอาไว้ปูโต๊ะข้างนอก เอาไว้แบบถ่าย vlog ข้างนอกทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย คือซื้อมาใหม่ ก็จะเข้าเสียบ iPhone ก่อน